สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องสนุกๆนะคะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ออกแนวเหมือนเออนิทานคำทำนายจากต่างมิติเลย
ครับผม
เขาว่ากันแบบนี้นะคะว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ย หรืออาจจะเร็วกว่านั้นอีกนะ คือแค่เราๆไม่เกิน ห้า ปีจากนี้ไปค่ะ
ครับ
พวกเราชาวโลกเนี่ยอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่แบบตัวเป็นๆเลย ที่ไม่ได้มาจากโลกนี้กันแล้ว
โหฟังดูน่าตื่นเต้นมากครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากแหล่งข้อมูลที่เขาระบุชื่อว่าบาชา บาชานะครับ
อ๋อ บาชา
ครับ ซึ่งทางแหล่งข้อมูลนี้เขาก็อ้างว่าเป็นเหมือนตัวแทนจากกลุ่มสิ่งมีชีวิตหลายมิติเลย ที่กำลังสื่อสารกับโลกเราอยู่ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ รวมถึงสิ่งที่เรียกว่าเอ่อการติดต่อแบบเปิดเผยหรือ Open Contact ที่เขาบอกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ
โอ้โห ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟเลยนะคะเนี่ย งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะว่าคำทำนายเนี้ยเขามีรายละเอียดไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผม
แล้วการติดต่อที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบไหน เออแล้วใครล่ะที่จะมา แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงกับพวกเราคะ
ได้เลยครับ เราจะมาลองไล่เลียงดูกัน ตั้งแต่สัญญาณต่างๆ รูปแบบการปรากฏตัวที่เขาให้ภาพไว้ แล้วก็เอ่อความเชื่อมโยงไปถึงภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงตามแนวคิดของข้อมูลชุดนี้นะครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่านะคะก่อนที่เราจะไปดำดิ่งสู่เรื่องราวนิทานคำทำนายจากต่างมิติเรื่องนี้ ขอฝากนิดนึงค่ะ ฝากกดชอบ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุก ๆ แบบนี้อีก ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำทำนายหลักที่ว่าการติดต่อแบบเปิดเผยใกล้เข้ามามาก ๆ อาจจะในอีก ห้า ปีข้างหน้า อันนี้เป็นประเด็นที่แบบโห น่าสนใจมาก มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมคะว่าทำไมถึงต้องเป็นช่วงเวลานี้
ครับจากข้อมูลล่าสุดล่าสุดที่มีการสื่อสารออกมานะครับ มีการประเมินว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีเอ่อสองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเก้า
โห ใกล้มาก อีกแค่ สามถึงสี่ ปีเองนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใกล้มากจริง ๆ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เขาย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นแบบสุ่มๆนะ
อ๋อ ไม่ใช่บังเอิญ
ไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นเหมือนเอ่อไคลแม็กซ์หรือว่าเป็นบทสรุปของกระบวนการเตรียมการ ที่เขาดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานมากแล้วครับ
กระบวนการเตรียมการ ฟังดูเหมือนมีการวางแผนมาอย่างดีเลยนะคะ พอจะขยายความได้ไหมคะว่าเป็นการเตรียมการแบบไหนคะ
อืม ตามคำอธิบายของแหล่งข้อมูลนี้นะครับ คือเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
เป็นการสิ้นสุดของวัฏจักรพลังงานแบบเก่า แล้วก็เริ่มวัฏจักรใหม่ พลังงานหรือที่เขาเรียกว่าการสั่นสะเทือนหรือ vibration ของโลกเนี่ยกำลังยกระดับขึ้น
อ๋อ การสั่นสะเทือนเปลี่ยนไป
ใช่ครับ แล้วในบริบทนี้เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ที่เราเรียกว่ามนุษย์ต่างดาวนะ
ค่ะ
แต่รวมถึงภพภูมิอื่นๆ อย่างเทวดา หรือจิตวิญญาณต่างๆ เนี่ยนับเป็นพันๆอารยธรรมเลย ที่กำลังให้ความสนใจแล้วก็เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของโลกเราอยู่
โห เหมือนกับว่าโลกเราตอนนี้เป็นจุดสนใจของทั้งจักรวาลเลยนะคะเนี่ย แล้วการติดต่อที่ผ่านมาล่ะคะ เขาบอกว่าไงบ้าง
แหล่งข้อมูลนี้เขาบอกว่าการติดต่อแบบไม่เปิดเผยหรือแบบลับๆ เนี่ย จริง ๆ เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ
อ๋อ มีมานานแล้ว
มีมานานแล้วครับ อาจจะกับนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มที่ทำงานในโครงการลับๆ หรือแม้แต่กับเอ่อชนพื้นเมืองบางกลุ่ม ที่เขามีตำนานเล่าขานเรื่องเทพจากดวงดาวมาตั้งแต่โบราณแล้ว
ค่ะค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
ครับผม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนของการเปิดเผยตัวตนอย่างเป็นทางการ ต่อสาธารณชนในวงกว้างแล้วล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการที่เราเห็นข่าว หรือว่ามีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ หรือที่เดี๋ยวนี้เขาเรียก ยู เอ พี กันบ่อยขึ้นมาก ๆ ในช่วงหลายปีมานี้
ครับ ยู เอ พี ปรากฏการณ์ทางอากาศที่อธิบายไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ อันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการให้สังคมโลกเราค่อยๆ คุ้นชินกับการมีอยู่ของพวกเขา
เอ่อมีความเป็นไปได้สูงครับที่จะเป็นแบบนั้น ตามแนวคิดนี้นะครับ มันคือกระบวนการที่แบบค่อยๆทำให้ผู้คนเปิดรับความเป็นไปได้ว่า เออ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเดินทางไปมาของอารยธรรมอื่นอยู่รอบๆ โลกเราตลอดเวลา เป็นเหมือนการปรับตัวให้ชินก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วพอถึงเวลาเปิดตัวจริง ๆ เนี่ย ตามคำทำนายนี้พวกเขาจะมาในรูปแบบไหนคะ จะเหมือนในหนังไหมที่แบบยานอวกาศลำใหญ่ ๆ มาจอดเทียบท่าโลกเลย
แหล่งข้อมูลเขาให้ภาพสถานการณ์ที่เป็นไปได้ไว้หลายแบบเหมือนกันนะคะ แบบแรกเลยก็คือ อาจจะมียานอวกาศปรากฏตัวขึ้นจริง ๆ แต่ว่าจะเลือกประกบในลักษณะที่ไม่คุกคามนะคะ เช่น อาจจะเห็นเป็นยานลำใหญ่นิ่ง ๆ อยู่เหนือน่านน้ำสากล หรือบริเวณชายฝั่งทะเลเปิดในหลาย ๆ จุดทั่วโลกพร้อม ๆ กันเลย
อ้าว มาจอดโชว์ตัวนิ่ง ๆ ให้คนเห็นเฉย ๆ เลยคะ
ใช่ค่ะ จอดนิ่ง ๆ ไม่เคลื่อนไหว เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนได้สังเกตการณ์ได้บันทึกภาพ
อ๋อ เพื่อให้เวลาผู้คนในการปรับทัศนคติ แล้วก็ทำความเข้าใจ
ฟังดูแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
ครับผม เน้นไม่คุกคาม อีกรูปแบบหนึ่งที่แหล่งข้อมูลนี้เขากล่าวถึงนะครับ คือการปรากฏของสิ่งที่เรียกว่า ลูกไฟ หรือลูกแก้วพลังงาน หรือออบ
ออก ลูกแก้ว
ครับ อาจจะเห็นเป็นวัตถุทรงกลม หรือดวงแสง ลอยลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็หยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ผู้คนสังเกตเห็นได้ง่าย แต่ว่าไม่ก่อให้เกิดความตื่นตระหนก
แล้วออบนี่คือแบบไหนคะ เป็นลูกเหล็กกลมๆ หรือว่าเป็นแสงสว่างวาบ
เอ่ออาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบเลยครับ อาจจะเป็นลูกกลมๆ คล้ายๆ โลหะก็ได้ หรืออาจจะเป็นลูกไฟที่เป็นแสงสว่างบริสุทธิ์ก็ได้
ๆ ค่ะ
ซึ่งตามข้อมูลนี้นะครับ ออฟ เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานจากมิติอื่นโดยตรง หรืออาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งของยานสำรวจพลังงาน ที่ส่งมาจากอารยธรรมต่างดาวก็ได้นะครับ
อ๋อ
แต่ก็หวังว่าคงไม่ใช่แสงจากผีกระสือแถวบ้านเรานะครับ
<laughs> โอ้ยอันนั้นคงต้องพิจารณากันดีๆเลยค่ะ แต่ก็น่าสนใจนะคะ ทั้งยาน ทั้งออฟ ที่จะมาปรากฏตัวแบบให้เวลาเราตั้งหลักไม่จู่โจม
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือการสร้างความคุ้นเคย แล้วก็ลดความกลัวลง นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับประตูมิติ หรือ portals ที่แหล่งข้อมูลนี้พูดถึงด้วยครับ
ประตูมิติ
ครับผม เขาเปรียบเทียบว่าโลกเราเนี่ยเอ่อไม่ได้ทึบตันไปทั้งหมดนะ แต่มีลักษณะคล้ายๆ Swiss cheese
Swiss cheese ยังไงคะ
คือมีรูนะครับ หรือช่องทางที่เป็นประตูมิติ กระจายอยู่ทั่วไปเลย ซึ่งยานหรือสิ่งมีชีวิตต่างมิติเนี่ยเขาใช้เป็นเส้นทางลัดในการเดินทางเข้าออกโลกเราอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
โห เหมือนมีทางด่วนพิเศษข้ามมิติอยู่รอบตัวเราเลยเหรอคะ แล้วประตูมิติพวกนี้อยู่ที่ไหนบ้างคะ มีบอกไหม
แหล่งข้อมูลระบุว่ามีอยู่มากมายทั่วโลกเลยครับ แต่มีบางจุดที่เป็นที่รู้จักหรือมีการกล่าวถึงเป็นพิเศษ อย่างเช่นบริเวณเมืองเซโดนา ในรัฐแอริโซนาที่สหรัฐอเมริกา
อ๋อ เซโดนาที่เขาว่าพลังงานแรง
ใช่ครับที่นั่นแหละครับ ซึ่งเป็นที่ที่แหล่งข้อมูลนี้อ้างว่าใช้เป็นจุดส่งสัญญาณสื่อสารด้วย แต่จริงๆ แล้วมีจุดอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนเลยนะครับ กระจายอยู่ทั่วโลก อย่างในไทยเองก็มีที่คนพูดถึงกัน อย่างเอ่อเขากะลาที่นครสวรรค์อะไรแบบนี้ ก็อาจจะเข้าข่ายนะครับ
ๆ อ๋อ เขากะลาที่เขาไปรวมตัวกันบ่อยๆนั่นเอง
ครับ ก็เป็นไปได้ว่าเป็นจุดที่มีพลังงานพิเศษ หรืออาจจะเป็นประตูมิติแบบหนึ่ง
แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆเนี้ยค่ะ จะมีวิธีรับรู้ถึงประตูมิติ หรือการมีอยู่ของสิ่งเหล่านี้ได้ไหมคะ ถ้ามันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาแบบนี้
แหล่งข้อมูลนี้เขาให้คำแนะนำว่า กุญแจสำคัญอยู่ที่การยกระดับคลื่นความถี่ หรือการสั่นสะเทือนส่วนบุคคลของเราครับ
ค่ะ
คือเมื่อเราใช้ชีวิตสอดคล้องกับความปรารถนาที่แท้จริงของเราทำตาม passion หรือสิ่งที่ใจรักจริง ๆ ใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์เนี่ย
อืม
พลังงานในตัวเรามันจะละเอียดขึ้น ประสาทสัมผัสเราก็จะเปิดกว้างขึ้นทำให้เราเริ่มรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราได้มากขึ้นเอง
โห
ทั้งพลังงาน ทั้งยาน หรือสิ่งมีชีวิตต่างมิติ ที่จริง ๆ แล้วอาจจะอยู่ร่วมมิติกับเรามาตลอด เพียงแต่เขาสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ที่ต่างออกไปนะครับ
โห ฟังดูเหมือนเราต้องปรับจูนคลื่นความถี่ในตัวเราให้ตรงกับพวกเขาเลยนะคะ เหมือนหาคลื่นวิทยุช่องโปรดเลย
ประมาณนั้นเลยครับผม
แล้วพอถึงเวลาที่การติดต่อแบบเปิดเผยเกิดขึ้นจริง ๆ ตามคำทำนายนี้ ใครจะเป็นกลุ่มแรกๆคะที่จะมาปรากฏตัวให้เราเห็น
ครับ จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ กลุ่มแรกที่มีแนวโน้มมากที่สุดเลย ที่ว่าจะปรากฏตัวคือกลุ่มที่เรียกว่าชาวเพลอาเดียนครับ
เพลอาเดียน ชื่อคุ้นๆเหมือนชื่อกลุ่มดาวเลยนะคะ
ถูกต้องครับ Pleiades Star Cluster ก็คือกลุ่มดาวลูกไก่ที่คนไทยเรารู้จัก แล้วก็มองเห็นได้บนท้องฟ้านั่นเองครับ
อ๋อ กลุ่มดาวลูกไก่ที่เราเห็นเป็นกระจุกดาวสวยๆ นั่นเอง
ใช่ครับครับ แหล่งข้อมูลนี้รวมถึงในแวดวงของผู้ที่สนใจเรื่องจิตวิญญาณ มนุษย์ต่างดาวเนี่ย มักจะกล่าวถึงชาวพลีเอเดียนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เอ่อมีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์โลกเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แต่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แล้วก็ทางจิตวิญญาณสูงกว่าเรามาก แล้วก็มีเจตนาดีต่อมนุษยชาตินะครับ
อ๋อ เป็นมิตรว่างั้นเถอะ
ครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรก ๆ หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าลูกผสมหรือ hybrids
ลูกผสม
ครับ ซึ่งหมายถึงผู้ที่มีเชื้อสายผสมผสานระหว่างมนุษย์โลกกับมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์อื่น ๆ นะครับ แล้วลำดับถัดไปจะเป็นใครนั้นก็คงขึ้นอยู่กับระดับความพร้อม แล้วก็การตอบสนองของมนุษยชาติโดยรวมแล้วล่ะครับ
การมาถึงของพวกเขาไม่ใช่แค่การมาทักทายเฉยๆ แต่เหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้นมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตามภาพรวมที่แหล่งข้อมูลนี้ให้ไว้นะครับ การติดต่อแบบเปิดเผยเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆ ของมนุษยชาติ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะกินเวลาประมาณเอ่อสามสิบ ปี ตั้งแต่ราวๆปี สองพันยี่สิบ ไปจนถึงปี สองพันห้าสิบ นู้นเลย
โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ เป้าหมายในภาพใหญ่คือ การที่มนุษยชาติจะค่อยๆ เปลี่ยนผ่านจากการเป็นอารยธรรมที่ค่อนข้างจะแยกตัวอยู่บนดาวเคราะห์ดวงเดียวเนี่ย ไปสู่การเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคมอารยธรรมระดับกาแล็กซี่ครับ
เหมือนเรากำลังจะได้รับการยอมรับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมกาแล็กซี่อย่างเป็นทางการ
อ่า อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ โลกจะกลายเป็นเหมือนเอ่อศูนย์กลางหรือเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของกาแล็กซี่อย่างแท้จริงเลยนะครับ
เบ้าหลอม
ครับ ที่ซึ่งเรื่องราว ตำนาน หรือความขัดแย้งต่างๆ จากอดีตอันไกลโพ้นที่เกี่ยวข้องกับระบบดาวอื่นๆ เช่น กลุ่มดาวโอไรออน หรือเรื่องราวของดาวอังคารในยุคโบราณ หรือแม้แต่ตำนานทวีปแอตแลนติสที่สาบสูญไป
ค่ะ
แต่ถูกนำกลับมาพิจารณา เรียนรู้ แล้วก็คลี่คลายไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากขึ้น เหมือนการเป็นปิดฉากบทเก่า แล้วก็เริ่มต้นบทใหม่ของมนุษยชาติและโลกใบนี้เลยครับ
ฟังแล้วรู้สึกทั้งตื่นเต้น ทั้งยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วนอกจากการได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมกาแล็กซี่แล้ว เราจะได้รับอะไรที่เป็นรูปธรรมจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้บ้างไหมคะ
หนึ่งในสิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้กล่าวถึง ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าบันทึกโฮโลแกรมครับ
บันทึกโฮโลแกรม
ครับผม เปรียบเสมือนคลังข้อมูลประวัติศาสตร์ฉบับสมบูรณ์แบบ สาม มิติของมนุษยชาติเลย ที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ ย้อนหลังไปหลายพันปี
ค่ะ
ทำให้เราสามารถเข้าไปดูหรือสัมผัสเหตุการณ์ในอดีตได้เหมือนจริงเลย เช่น การได้เห็นภาพของทวีปแอตแลนติสในช่วงที่รุ่งเรือง หรืออารยธรรมโบราณอื่น ๆ ที่เคยมีอยู่บนโลกแต่สูญหายไป
โห เหมือนมี time machine ย้อนอดีตแบบสามมิติเลยเหรอคะ สุดยอดไปเลยค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ ประวัติศาสตร์ในรูปแบบนี้จะช่วยให้เราเข้าใจรากเหง้าของตัวเอง เข้าใจบริบทของปัจจุบัน แล้วก็เห็นแนวโน้มของอนาคตได้ชัดเจนขึ้นด้วย
อืม
นอกจากนี้ยังอาจช่วยให้เราเข้าใจถึงเอ่อข้อตกลงหรือพันธสัญญาดั้งเดิม ที่จิตวิญญาณของเราอาจเคยทำไว้ร่วมกับจิตวิญญาณอื่นๆ ก่อนที่จะมาเกิดในยุคสมัยนี้ด้วยครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ ทั้งในระดับโลกแล้วก็ระดับบุคคลเลยทีเดียว แต่ในข้อมูลชุดนี้ก็มีการพูดถึงประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจบนโลกด้วยใช่ไหมคะ
อือฮึ
คือเรื่อง oligarchs หรือคณาธิปไตย
ครับ
อันนี้คืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับการติดต่อต่างดาวยังไงคะ
ใช่ครับ เป็นอีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลนี้เขาให้ความสำคัญนะครับ เขาชี้ว่าโครงสร้างอำนาจที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนเหตุการณ์ต่างๆ บนโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างที่เราเห็นเห็นกัน
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่เป็นกลุ่มบุคคลหรือตระกูลที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกว่า oligarchs หรือคณาธิปไตย
คณาธิปไตย
ครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ อย่างเรื่องเอ่อ deep state หรือรัฐซ้อนรัฐ
อ๋อ Deep State
ใช่ครับ หรือองค์กรลับ หรือแม้แต่กลุ่มอิลูมินาติ อะไรทำนองนั้นที่มักถูกกล่าวถึงว่า คอยชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สำคัญสำคัญของโลกนะครับ
หมายความว่า ตามแนวคิดของแหล่งข้อมูลนี้ มีกลุ่มอำนาจที่มองไม่เห็น ซึ่งกุมกลไกสำคัญของโลกเอาไว้อยู่เบื้องหลัง
ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาอ้าง คือเป็นลักษณะนั้นเลยครับ และเขาเชื่อมโยงว่าการเปิดเผยข้อมูลต่างๆ รวมถึงการติดต่อแบบเปิดเผยกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ย จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้โครงสร้างอำนาจที่ซ่อนเร้นเหล่านี้ถูกเปิดเผยมากขึ้น แล้วก็จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งใหญ่
อืม
ทำให้ผู้คนต้องหันหน้ามาสื่อสารกันอย่างจริงจังมากขึ้น ทำลายกำแพงของความกลัว ความไม่ไว้วางใจ แล้วก็ความแตกแยกที่อาจจะถูกสร้างขึ้นโดยเจตนา
จุดประสงค์คือเพื่อให้เราก้าวข้ามการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วหันมาเรียนรู้แลกเปลี่ยน แล้วก็หาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์มากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ แทนที่จะยึดติดกับมุมมองสุดโต่งหรือเชื่อข้อมูลต่างๆ เพียงเพราะถูกปลูกฝังความกลัวมา ก็หันมาเปิดใจรับฟังข้อมูลที่หลากหลาย ตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วก็สื่อสารกันด้วยเหตุผลและความเข้าใจ ซึ่งจะนำไปสู่การตัดสินใจร่วมกันที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริงครับ
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ก็เป็นทิศทางที่น่าจะนำไปสู่สังคมที่ดีขึ้นได้นะคะ ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันจริง ๆ แล้วสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆนะคะ ควรจะเตรียมตัวหรือปรับมุมมองยังไง เพื่อรับมือกับความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้คะ
แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นย้ำเสมอเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงและการติดต่อเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดแล้วล่ะ แต่เป็นเมื่อเกิดขึ้นแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร
อืม คำถามเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ครับ เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปในทิศทางไหน เราจะเลือกเส้นทางเดินแบบใด โลกยังคงเป็นเหมือนสนามทดลอง หรือสนามเด็กเล่นของพวกเรานะครับ ที่เรามีสิทธิ์และหน้าที่ในการตัดสินใจ และร่วมกันสร้างสรรค์อนาคต
เหมือนกับว่า แม้จะมีปัจจัยภายนอกเข้ามา แต่อำนาจในการกำหนดทิศทางอนาคตก็ยังอยู่ในมือของพวกเราเอง
ใช่เลยครับ และกุญแจสำคัญที่สุดในการเตรียมพร้อม ไม่ใช่แค่การตั้งตารอคอยการมาถึงของยานอวกาศนะ
อ้าวแล้วคืออะไรคะ
แต่คือการเตรียมความพร้อมจากภายในตัวเราเองครับ
ภายในตัวเรา
ครับผม นั่นคือการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับ passion หรือความปรารถนาที่แท้จริงจากหัวใจ การกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
เพราะนั่นคือคลื่นความถี่หรือลายเซ็นพลังงานที่แท้จริงของเรา ซึ่งสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น จะสามารถรับรู้และเชื่อมต่อโดยได้ครับ
หมายความว่ายิ่งเราเป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้หรอคะ
อาจจะตีความแบบนั้นได้ครับ คือการขัดเกลาความเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา แล้วก็ที่น่าสนใจมากๆเลยคือ แหล่งข้อมูลนี้บอกว่าเราแต่ละคนไม่ได้เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ตามลำพังนะ
เอ๊ยยังไงคะ
แต่เราทุกคนมีทีมสนับสนุนส่วนตัวอยู่เบื้องหลังครับ
ทีมสนับสนุน
ครับ ซึ่งอาจจะประกอบด้วยไกด์นำทางทางจิตวิญญาณ เทวดาประจำตัว หรือสมาชิกในครอบครัวทางจิตวิญญาณของเราเอง ซึ่งอาจจะมีจำนวนนับร้อยนับพันเลยนะครับ ที่คอยให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ และชี้แนะแนวทางให้เราอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเราอาจจะมองไม่เห็น หรือยังรับรู้ได้ไม่ได้ก็ตาม
โห มีทีม support ส่วนตัวระดับพันธมิตรจักรวาลเลยเหรอคะเนี่ย ไม่เคยนึกภาพแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
นั่นสิครับ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดเป็นการบ้านกันนะครับ
คำถามว่าอะไรคะ
ถ้าแนวคิดเรื่องการมีอยู่ของทีมสนับสนุนที่มองไม่เห็นเหล่านี้เป็นความจริง บางทีนะครับ กุญแจสำคัญที่สุดในการนำทางชีวิตเราผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ อาจไม่ใช่แค่การเฝ้ารอการช่วยเหลือ หรือการปรากฏตัวจากปัจจัยภายนอกเท่านั้น
ค่ะ
แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อกับพลัง สติปัญญา และทีมสนับสนุนที่อยู่ภายในตัวเราเองนี่แหละ ตั้งแต่ตอนนี้เลย เป็นไปได้ไหมครับ
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ลึกซึ้ง แล้วก็ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องราวคำทำนายสนุกๆจากต่างมิติ เกี่ยวกับการติดต่อแบบเปิดเผย ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับผม
หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่จุดประกายความคิด แล้วก็มุมมองใหม่ๆ ให้กับทุกท่านนะคะ ถ้าชอบการพูดคุยสำรวจเชิงลึกในสไตล์นี้ ก็อย่าลืม กดชอบ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีกในครั้งต่อไปค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม